สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งเป็นประเด็นสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากที่ประชุมใหญ่มาสำหรับพรรคประชาธิปัตย์มีมติซึ่งหลายฝ่ายอาจจะมองแล้วว่าน่าจะออกมาเป็นแบบนี้มีคนท้าด้วย
ครับ
ว่าไหนๆก็ไหนๆก่อนหน้านี้ออกไปแค่ส่วนหนึ่งคราวนี้เลยมีมติออกมันทั้งพรรคเลยค่ะสสมองเพื่ออะไรคะ
เขาพูดว่าทำนองว่าจะให้รัฐบาลยุบสภา
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เอานะ
ซึ่งทีนี้ประเด็นก็คือว่า จริงๆการยุบสภาเป็นทางออกที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ค่ะ
นักวิชาการฝ่ายประชาธิปไตยผมก็เสนอว่ายุบสภานะครับ เพียงแต่ปัญหาก็คือว่า ยุบสภาแล้วม็อบบอกว่ายุบก็ไม่เลิกออกก็ไม่เลิก
ค่ะ
แล้วจะทำยังไง แทนที่พรรคประชาธิปัตย์ ควรจะเสนอให้ยุบสภาแล้วก็ไปเรียกร้องให้คุณสุเทพว่าเลิกนะครับ แล้วถ้าจะสร้างเงื่อนไขอะไรกันสมมติเช่นว่า อ่ะเสนอปฏิรูปการเมืองที่พูดกันนักหนาเนี่ย
ค่ะ
ปฏิรูปประเทศไทยต่างๆเนี่ย ก็ตั้งกรรมการร่วมตั้งอะไรร่วมขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ว่ากันระหว่างที่ยุบสภาใช่ไหมหรือว่าหลังจากเลือกตั้งกลับมาแล้วมาว่ากันจะแก้รัฐธรรมนูญแบบไหนจะกระจายอำนาจจะเปลี่ยนแปลงอำนาจแบบไหนอะไรต่างๆเนี่ยมาหารือกันใช่ไหมฮะ แทนที่พรรคประชาธิปัตย์จะเล่นอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์มาลาออก ลาออกนี่เพื่ออะไร
ค่ะ อืม
ในขณะที่ คนของตัวเองคนของพรรคตัวเองนะครับไปก่อม็อบซึ่งมีลักษณะที่เราเรียกได้เลยว่าเป็นอนาธิปไตย นะครับมีลักษณะที่เราเรียกได้เลยว่าเป็นอนาธิปไตย ชุมนุมระดมคนมานะฮะบุกสถานที่ราชการ โดยไม่ใช่ข้อเรียกร้องที่เป็นประชาธิปไตยไม่ได้เรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาหรือลาออก
ค่ะ
แต่เรียกร้อง
สภาประชาชน
บอกว่า ให้รัฐบาลออกไปแล้ว
ขอนายก
ตัวเองจะตั้งพวกตัวเองขึ้นมาเป็นสภาประชาชนตั้งพวกตัวเองขึ้นมาเป็นนายกมันมีที่ไหนฮะในระบบนี้ในโลกมันไม่มี
อืม
มันมีเหมือนกันมันก็คือประเภทแบบ ปฏิวัติพรรคบอลเชวิกอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหรือคอมมูนปารีสส่วนใหญ่มันเกิดกับเผด็จการ
ค่ะ
มันไม่ได้เกิดกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ
ถ้ามันมาจากรัฐบาลที่มันมาจากการเลือกตั้งไม่ว่ามีปัญหาอย่างไรไม่ต้องหาทางออกในวิถีประชาธิปไตย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่อันนี้นี่มันไม่ใช่ นี่มันคือการสร้างพลังอนาธิปไตยเพื่อล้มระบอบประชาธิปไตยแล้วเพื่อจะเอาพวกตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลเอาคนของตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ในวิธีการในขณะที่คุณสุเทพเดินวิธีการนี้อยู่ แล้วพรรคประชาธิปัตย์มาลาออก ถามว่าเพื่ออะไร เฉพาะหน้าเลยวันพรุ่งนี้ก็ปิดทางออกการลาออกพรรคประชาธิปัตย์ก็เพื่อปิดทางออกในระบอบประชาธิปไตย นะฮะปิดทางออกในระบอบประชาธิปไตยเพื่อรวมพลัง เทหมดหน้าตัก ให้เกิดการกดดันในม็อบวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเพื่อให้เกิดการแตกหัก
ค่ะ
อย่างไรก็ไม่ทราบต้องการให้เกิดการแตกหักนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่ง
อือฮึ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่สำเร็จนะฮะก็จะบีบให้รัฐบาลยุบสภาแต่ยุบสภาแล้วพรรคประชาธิปัตย์พูดไหมว่าตัวเองจะลงเลือกตั้ง
ไม่พูด
ไม่พูด
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีสสบางส่วนที่ของพรรคประชาธิปัตย์ลาออกไป
ครับ
ก็ไม่มีใครลงสมัคร
ใช่ครับ
ทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์กกต.ถึงก็ปวดหัวเลยทีเดียว
คือเพื่อไทยผมคิดว่าเข้าใจว่าเพื่อไทยเขาก็ไม่ลงสมัครเพราะเขาถือว่ามันเป็น
มันเป็นเขตเขาด้วยนะ
มารยาทไงเมื่อคุณลาออกแบบนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไทยก็ไม่ควรจะไปแย่งเก้าอี้เขา
อืม ค่ะ
จริงๆจริงๆมันคุณลาออกแบบนั้นคุณดันลาออกของคุณเองคุณรับผิดชอบกันไปคุณก็เอาคนของคุณมาแทน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่นี่มันก็คือว่าแนวโน้มที่เราพูดกันเนี่ยก็คือ ในแนวทางที่มันมีที่ประชุมอธิการบดีก็เสนอมาใช่ไหมจำได้ไหมบอกว่าให้นายกยุบสภา
ค่ะ อืม
แล้วยุบสภาเสร็จแล้วให้ลาออกแล้วให้ตั้งนายกคนกลาง ใช่ไหมฮะ แล้วลาออกแล้วให้ตั้งนายกคนกลางมันมีที่ไหนมันไม่มีในรัฐธรรมนูญ ยังแถกันไปได้ว่ามันมี
ค่ะ
ทำได้เป็นมาตรา3 มาตรา7 อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
มา 7 อืม
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะฮะมันไม่มีการยุบสภาและค้างเติ่ง เขามีแต่ยุบสภาในขณะที่ออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาก็ต้องกำหนดวันเลือกตั้ง ภายใน
45 วันอืม
45-60 วันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอกำหนดวันเลือกตั้งแล้วระหว่างนั้นก็คือการเลือกตั้งมันก็ดำเนินไปคุณจะไปหานายกคนกลางมาทำอะไร
อืม
คุณจะบอกว่านายก ไม่เป็นกลางในการเลือกตั้งไม่ได้เพราะมีกกต.อยู่นี่คือวิถีทางตามระบอบทั้งหมดเลยแต่ไม่เอาไม่มีใครเอาไม่ยอมเอาเรื่องยุบสภา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทั้งที่ยุบสภาแล้วพรรคเพื่อไทยก็อาจจะทำผิดมานี่ ทำผิดมาในพรบนิรโทษเนี่ยพรรคไทยอาจจะคะแนนเสียงลดลงอาจจะแพ้ก็ได้ใช่ไหมฮะ อันนี้แต่ไม่มีใครเอา
อืม
ทีนี้ถ้าเรามองพรรคประชาธิปัตย์กลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร
ค่ะ
เทหมดหน้าตักสร้างแรงกดดันเสริมกระแสอนาธิปไตย
เขาว่าจะเป็นจุดแตกหักเลย
คือสร้างพลังให้กับกระแสอนาธิปไตย แล้วแสดงให้เห็นว่าไม่มีทางออกแล้วคุณไม่มีทางออกคุณต้องล้มรัฐบาลอย่างเดียว
ค่ะ
แต่แน่นอนเขารู้ว่าโอกาสของการที่จะไปสร้างสภาประชาชนรัฐบาลประชาชนเป็นไปไม่ได้
อืม
เขาต้องการอะไรเขาต้องการคนกลาง เขาต้องการคนนอกไม่กลางหรอกคนกลางไม่มี
คุณใบตองแห้งมองอย่างนี้นะ
คนกลางไม่มีเขาต้องการคนนอก
อ่า
แต่นี่มันเป็นสร้างแรงการสร้างแรงกดดัน คือสร้างกระแสอนาธิปไตยนะฮะสร้างอนาธิปไตยแบบคล้ายๆกับว่าไม่ยอมไม่ยังไงเราก็จะเอายังไงเราก็ดันทุลังเป็นอันธพาลแบบ
ปิดทางออกทุกอย่างไม่มีเลย
คุณไม่ยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมรับยุบสภาก็ไม่เอาเนี่ยยุบสภาเดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์ก็จะบอยคอตลาออกก็ไม่เอา
อืม
อะไรก็ไม่เอาสักอย่าง เพื่ออะไรแล้วก็สร้างฝูงชนที่บ้าคลั่งทั้งหลายนี่ขึ้นมาเนี่ย โทษทีผมอาจจะไม่บอกว่าทุกคนบ้าคลั่งแต่หมายถึงว่า เขามีแนวหน้าของเขาที่จะไม่ยอมเลยแล้วจุดยืนเนี่ยนะโอเคมวลชนที่ไปเนี่ยอาจจะสงบเรียบร้อยสุภาพแต่ว่าโดยจุดยืนเนี่ยก็คือว่าไม่เอาอะไรสักอย่างในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
พอสร้างพลังแบบนี้ขึ้นมามันไปบีบกองทัพบีบคนกลางบีบ องค์กรหลักทั้งหลายในสังคมไทย
ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เพื่อไทยทำยังไงดีกว่าค่ะเนี่ย รัฐบาลทำยังไงคะ
คื อเขาต้องการแถเพื่อให้คล้ายๆกับว่าเพื่อให้คนกลางเนี่ยต้องมาตัดสินใจว่าเฮ้ยขอนะถ้าอย่างนั้นเพื่อความสงบของสังคม
อืม
เรามีคนกลางแล้วกันนะ
ค่ะ
มีนายกคนนอกแล้วกันนะ
อืม
เป็นปัญหาอีกคุณก็ดู
ไม่ยอมรับอีก
ข่าวสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นใช่ไหมฮะว่านายกบอกกองทัพบอกว่ารัฐประหารไปเถอะ กองทัพไม่กล้า ใครจะกล้ารัฐประหารในสภาพอย่างนี้คุณเข้ามารับอะไร คุณเข้ามาแล้วคุณจะปกครองประเทศยังไงคุณจะโทษรัฐบาลผิดได้เหรอ โทษรัฐบาลก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เกิดแบบว่าการสูญเสียอะไร
รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาในวิถีแล้วรัฐบาลบอกว่านายกประกาศพร้อมลาออกพร้อมยุบสภา
ค่ะ อืม
ทุกอย่างคุณไม่เอา
ค่ะ
ใช่ไหม
รัฐบาล
ถามว่ารัฐบาลจะทำยังไง
นิ่งไหมคะนี่โพลล่าสุดออกมาบอกว่ารัฐบาลต้องนิ่ง
ผมคิดว่ารัฐบาล ใช่รัฐบาลก็ต้องรับมือด้วยกติกา แล้วอะไรมันจะเกิดก็ให้เกิด
เพราะว่าเรามาจากประชาธิปไตย
คือผมบอกแล้วไงถ้ารัฐประหารเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็รัฐประหารเข้ามารับอำนาจโลกมือ เนี่ยแล้วถ้ารัฐประหารนี่จะมาโทษรัฐบาลผิดตรงไหน
เผือกร้อน ค่ะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ ต่อให้มีนายกคนนอก ก็มาสิ มาสิแล้วเราจะไม่ยอมรับ เราจะบอยคอตบ้างแล้วทำยังไงนะฮะแล้วคิดดูว่าจะปกครองได้ไหมไม่ต้องพูดถึงว่า
ค่ะ
ปกครองเสื้อแดงได้หรือเปล่านะ
อืม
เอาแค่พวกที่มาเรียกร้องกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าบางคนก็บอกเลือกตั้งนายกบางคนก็บอก ทวงคืนปตท.บางคนก็อะไรก็ไม่รู้ สารพัดสารเพเนี่ย
ถึงเวลาต้องปฏิรูปการเมืองประเทศไทยจริงๆแล้วหรือไม่คะ
ปกครองไม่ได้ จริง
อืม
แต่จริงๆแล้วการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาตามใจพวกคุณฝ่ายเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะผมถามว่ามวลชนเสื้อแดงเนี่ยต้องการปฏิรูปไหม การครับ
ต้องการ
ต้องการ
อืม
ผมถามว่ามวลชนเสื้อแดงมีใครชอบสุจริตคอร์รัปชัน
ไม่มีใครชอบ
ไม่มี ถามว่ามวลชนเสื้อแดงพอใจรัฐบาลกับการบริหารงานไหม
ไม่ทั้งหมด
ไม่ได้พอใจเท่าไหร่ไม่ได้ให้10
อืม
เต็ม 10อย่างมากก็ให้5
ค่ะ
6 7เขาต้องการการปฏิรูปเขาต้องการการกระจายอำนาจเขาต้องการอะไรไหม
อืม
ต้องการแต่ไม่พูดกันนี่ไม่แลกกันนี่คือมันไม่ใช่การปฏิรูปที่เขาต้องการคือการเอาชนะ ที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการคือเอาชนะแล้วก็จะปฏิรูปตัวเองตามใจตัวเองคนเดียว แต่ไม่ยอมแลกไงฮะ ไม่แลกไง แลกคืออะไรแลกคือถ้าพูดถึงมวลชนเสื้อแดงคือต้องการโครงสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โครงสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์คือคุณเอาอำนาจจากการแต่งตั้งออกไปให้หมด แล้วมาพูดกันว่าจะปฏิรูปแบบไหน แต่ไม่ทำนี่ใช่ไหมฮะเขามีโอกาสดีนี่ผมบอกแล้วใช่ไหมว่า ตอนที่พรบนิรโทษออกมาเนี่ยนะครับมวลชนเสื้อแดงก็ไม่ได้พอใจรัฐบาล
ค่ะ
แต่พวกนั้นพลิกกลับไปเป็นการล้มรัฐบาล ด้วยวิธีการอนาธิปไตยแบบนี้ ก็ไม่มีใครเอาด้วย
ค่ะ
นะ
คงต้องติดตามกันอย่างนาทีต่อวินาทีเชื่อได้ว่าหลังไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้
ครับ
9 ธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณใบทองแห้งค่ะ
แล้วเราจะต้องลาผู้ชมล่วงหน้าไหม
ยัง
เผื่อเขาเอ้าก็เผื่อเขายึดอำนาจกันสำเร็จ
คงไม่มีใครมาปิดนะ ไม่มีใครมาปิดมั้งคะ
เป็นรัฐบาลประชาชนสภาประชาชนอะไรนี่เราก็จบเห่เลย
งั้นไปออกทางอื่นแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณใบทองแห้งค่ะ
ครับ ครับ